ได้ไม่ได้ เอ๊ะเรายังเล็กอยู่กี่ปีอาจารย์ถึงจะได้ดอกเห็ดนะ อาจารย์ทำการวิจัยและทดลองเรียบร้อยและถึงมาบอก เพราะฉะนั้นทำไมอาจารย์เพิ่งมาเนาะทำไมมีมหาลัยอื่นมาก่อนขอโทษ อาจารย์ต้องทำวิจัย และอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ต้องทำให้รู้จริงถึงออกมายืนพูดได้
อันเพิ่นเว้า
มิเช่นนั้น อ่านหนังสือมาสอนชาวบ้านแต่ประสบการณ์ไม่มีโดนคำถามชาวบ้านแต่ละคำถามไม่ธรรมดาเหมือนที่พี่เขาถามอ่ะคนไม่เชี่ยวชาญก็งงไปเหมือนกัน มันต้องเข้าใจว่าทำไมคนถึงคิดแบบนี้แล้วเราในฐานะนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยต้องตอบด้วยเหตุและผลไม่ใช่มโนเหมือนกับเวลาเราซื้อน้ำเชื้อเรามโนซื้อค่ะ ถูกไหมโอ้อาจารย์เขาบอกเต็มเลยแน่ใจเหรอของเขาอันที่หนึ่งไปตัดภาพอะไรมาก็ได้ ภาพถ่ายนั้นอาจจะจริงแต่ไม่ใช่วิธีการทำจริง นึกออกไหม แต่เวลามันตัดต่อภาพออกมามันทำให้เป็นเรื่องราวและเกิดการเชื่อถือ ขึ้น แต่การเป็นนักวิชาการมันต้องทำให้รู้จริงถึงจะตอบทุกอย่างได้นะอ่ะทุกคนพร้อมไหมนะต่อค่ะแน่วันนี้เป็นนักเรียนที่เก่งมากอาจารย์บอกเลยว่าทุกคนน่ารักมากตลอด ทางที่อาจารย์พูดอาจารย์ถึงชอบสอนชาวบ้านแต่ทำไมอาจารย์ไม่ได้ขึ้นเหนือปกติอยู่กับอีสานเพราะคนอีสานชอบกินเห็ดมาก ที่ไหนบอกกะโหลกไขว้อีสานไม่ไขว้ ใช่ไหมอีสานกินได้หมดและอาจารย์นะเวลาไปพวกเราก็จะชอบถามอาจารย์ เห็ดนี่กินได้บ้างเห็ดได้บอกเดี๋ยวอาจารย์กินเห็ดเยอะงั้นแหละก็ถามว่าเห็ดที่กินได้ไหมมีพิษไหม อาจารย์ก็เลยตอบว่าอาจารย์มีหลักคร่าวๆนะปกติพวกเราจะมีผู้เฒ่าแก่บอกเอาไปใส่ในข้าวสารสิถ้าข้าวสารเปลี่ยนสีถ้าช้อนเงินเปลี่ยนสีใช้ได้ไม่หมดค่ะ อย่าคิดว่าอาจารย์แมลงมันกินได้ไม่ตายเราไม่ตายขอโทษเราสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแมลงไม่ใช่ค่ะระบบคนละระบบค่ะ นึกออกไหม อย่าใช้หลักพวกนี้หลักอาจารย์จะบอกให้อาจารย์ก็จะบอกกับชาวบ้านเสมอว่าไอ้คนที่มันกินแล้วตายมันก็ไม่มาบอกอาจารย์ว่าตัวไหนกินแล้วตายอาจารย์จะได้บอกชาวบ้านต่อถูกไหมอันที่สองวิธีคือไอ้คนไหนที่มันบอกว่ากินได้อะให้มันกินให้ดูก่อนถ้า2 วันมันไม่ตายค่อยตามมัน นี่คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ใช่ไหมกินได้กินได้กินได้ออกกินได้กินเลยเดี๋ยวดูก่อนแต่ต้องดูให้ดีนะดอกแบบไหนอะไรแบบไหนไม่ใช่ไปอยู่ในหม้อแล้วขับไพ่ขับพาสีอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ดอกสดเป็นแบบนี้ใช่ไหมกินได้กินให้ดูหน่อยแล้วก็ดูกินเอา2 วันมันไม่เป็นไรครั้งหน้าเราค่อยกินก็แล้วกัน นึกออกไหมปลอดภัยที่สุดมีคนบอกว่าอาจารย์ต้องให้เมียกิน เราก็ว่าทำไมวะ ทำไมต้องให้เมียกินวะ ทำไมเมียตายยาก ถ้าเป็นความคิดของอาจารย์อาจารย์ต้องคิดว่าเมียตายยาก ผิดแล้วถ้าทดลองกับเมียเพราะเมียโคตรทนทานผัวกินเมียไม่ตายผัวอาจจะตายถูกไหมใช้เมียไม่ได้เห็นไหมรู้จักเมียน้อยไปเนาะอาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะอ่ะเนาะมีเรื่องเล่าว่าชาวบ้านน่ะสนุกน่ารักอ่ะเข้ามาสู่อาจารย์ละ ที่อาจารย์พูดมาครั้งแรกเป็นเรื่องความรู้ค่ะเป็นเรื่องวิชาการเป็นเรื่องหลักการต้องให้รู้ จะไม่หลงประเด็นเลยใครมาพูดจากนี้ไป ต้นว่าใส่ได้ไหมไมคอร์ไรซ่าเห็ดนะไม่ได้ ต้องเป็นไม้วง ยาง วงที่อาจารย์บอกทั้งหมดแต่วันนี้อาจารย์ไม่ได้สอนแต่เห็ดไมคอร์ไรซาเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีเพาะเห็ดปวกวิธีเพาะเห็ดห้า เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้ นะ อ่ะมานะ มาที่เห็ดไมคอร์ไรซาวันที่อาจารย์จบปริญญาเอกมาอาจารย์จบมาด้านนี้เลยค่ะ อาจารย์จบเชิงลึกมากอาจารย์ทำ DNA อาจารย์ทุกอย่างลึกกว่านี้แต่หน้าที่ของเราคือทำยังไงให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ได้ งานวิจัยไม่ขึ้นหิ้งคืออะไร คือสิ่งที่เป็นงานวิจัยและชาวบ้านเอาไปใช้ได้ ทุกอย่างที่เขาเรียกว่างานวิจัยขึ้นหิ้งเนี่ยมันขึ้นหิ้งเพราะเขาใช้ขอตำแหน่งวิชาการ เป็นรอสอเป็นสอเป็นผอสอเนี่ยอาจารย์นี่เป็นผอสอลูกศิษย์เป็นสอนะเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าพวกนี้ทำเพื่อตอบสนองให้ตัวเองได้ตำแหน่งวิชาการส่วนหนึ่งแต่ก็มีอาจารย์หลายท่านที่เขาสามารถจะเอางานของเขามาช่วยกับชาวบ้านได้นั่นคือเหตุที่เขาบอกว่าจากนี้ไป คนที่เป็นนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ต้องทำงาน ตอบโจทย์ ชุมชนและชาวบ้านนะ ทีนี้ของอาจารย์อาจารย์เป็นอาจารย์อาจารย์ต้องสอนหนังสืออยู่ในกรุงเทพถูกไหมในขณะเดียวกันอาจารย์ต้องทำวิจัยด้วยเพราะคุณจบปริญญาเอกมาคุณต้องเป็นนักวิจัยด้วยนะค้นคว้าวิจัยด้วย งานเชี่ยวชาญของอาจารย์เห็ดค่ะอาจารย์เป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องเห็ด สิ่งแรกคือ ต้องมีทุนมีเงิน อาจารย์ไม่มี มหาลัยบอกว่า ใครก็ตาม มหาลัยจะให้ทุนนะ ถ้า ไปทำงานวิจัยตอบโจทย์สังคมและชุมชนที่จังหวัดน่าน เพราะจุฬามีพื้นที่อยู่ที่น่านนะพื้นที่อยู่ที่น่านเลยจุฬาได้รับมอบพื้นที่จากชาวบ้านเนาะที่ราชพัสดุให้นะเป็นป่าเต็งรังหมดเลยบ้านเราว่าทางเหนือป่าเต็งรังทั้งนั้นเลยนะ ป่าเต็งรัง แน่นอนเราไปด้วยความฝันว่า น่านที่ปลูกข้าวโพดเป็นภูเขาเนี่ยอยากให้ป่าไม้กลับคืนมาโลกสวยมากอยากให้ป่าไม้กลับคืนมาภูเขามีแต่ต้นไม้มีผู้สวยงามมากเอาลูกศิษย์ปริญญาเอกปริญญาโทขึ้นน่าน9ชั่วโมงจากกรุงเทพไปน่านเนาะไม่ได้ไปเครื่องบินเพราะเครื่องบินลำเล็กๆลมพัดทีคุณจะรอดไม่รอดวะกว่าคุณจะสอบคุณจะจบป.เอกได้คุณจะตายเพราะเครื่องบินตกยังไม่ทันได้ทำอะไรใช้ประเทศชาติเลยเนาะรถตู้ก็ได้วะไปรถตู้นะ9ชั่วโมงนะเวลาทำงานวิจัยด้านนี้ต้องเข้าป่าหาเห็ด แล้วอาจารย์ก็ชอบกินเห็ดเพราะไม่อย่างนั้นมาคุยกับชาวบ้านไม่ได้ เพราะมันต้องคนกินเหมือนกันมันถึงจะรู้ว่าอร่อยยังไงถูกไหมคะปรากฏว่าไปทำงานวิจัยต้องสำรวจต้องเข้าป่าสำรวจเห็ดไปวันแรกไปถึง พื้นที่ของจุฬา ปรากฏว่า9 โมงเช้าเราก็ว่าเช้าเลยนะ บอกลูกศิษย์ไปแล้ว9 โมงเช้าไปถึงที่อะไรวะคนเต็มป่า ชาวบ้านหาเห็ดเต็มป่าค่ะ ไม่ทันชาวบ้านค่ะงานวิจัยเห็ดทำยากมากเห็ดป่าเนี่ยไม่เคยได้ทันชาวบ้านชาวบ้านเก็บหมดเลย บอกลูกศิษย์เอาตายหาแล้วตุ๊กตารู้ว่าอะไรวะเนี่ยเพราะว่ามันเก็บหมดอะพระอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเห็ดไมคอร์ไรซาใช่ไหม บอกลูกศิษย์เมื่อก่อนน่านเนาะมีโรงแรมเดียวเทวราชดีที่สุดแล้วโรงแรมเดียวไปกลับไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูว่ามาแต่เช้าเลยเราต้องมาแต่เช้าเราเอาว่าถึงแปลง6 โมงเช้านะเช้าแล้วนะตื่นตี 5กันทุกคนเลยลูกศิษย์ก็ค่ะค่ะอาจารย์ก็ยังไปค่ะเพราะอาจารย์ไปมาทำที่น่านก็เพื่อเงินเพื่อเงินนะเพราะว่าเขาให้เงินอาจารย์ก็มาเพราะว่าไม่อย่างนั้นมาไม่ได้ปรากฏพอไปถึง6 โมงเช้า ไฟแวบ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 อยู่ในป่ามันมาตั้งแต่เที่ยงคืนตี 2หาเห็ด สุดท้ายจะทำไง บอกลูกศิษย์นั่งข้างทางนี่แหละกูว่ากูซื้อเห็ดชาวบ้านดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยที่จะเดินเพราะว่าทำใจ เอาเสียฟอร์มไม่ได้เนาะอาจารย์เสียฟอร์มมาสิไหนอาจารย์บอกว่ามาก่อนชาวบ้านชาวบ้านมาตั้งแต่ตี 2อาจารย์ก็เลยบอกว่าแต่ว่าอาจารย์ว่าแหมพวกนักวิชาการนะเอาตัวรอด อาจารย์ว่านะและดีอย่างนะคะอย่างน้อยก็รู้ว่าชาวบ้านกินเห็ดอะไรไม่กินเห็ดอะไรเดี๋ยวเราซื้อเสร็จเราเดินเข้าป่าเก็บเห็ดพิษค่ะ นึกออกไหมอย่างน้อยชาวบ้านก็แยกเห็ดพิษกับเห็ดไม่พิษให้อาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะรู้ละชาวบ้านแถวนี้ไม่กินไอ้นี่ไม่กินไอ้นี่นึกออกไหมเราก็จะรู้ว่ามันแต่เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเห็ดประเภทไหนถูกไหมคะเสร็จแล้วระหว่างรอชาวบ้านเที่ยวมอง ขอโทษรถริมทางกาบะมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะ มันมาจากไหนกันวะไม่ใช่คนน่านค่ะอีสานค่ะ ยกขบวนมาทั้งครอบครัวค่ะ นึ่งข้าวเหนียวตำส้มตำหลังกระบะค่ะ แล้วก็รอเห็ด รับซื้อ อย่างนั้นเลยนี่คือธุรกิจแบบนั้นจริงๆเชียงของอาจจะไกลหน่อยถ้าใกล้อีสานมันมาแน่มาทั้งครอบครัวเลยคนอีสานไปไหนหมดเรียกทั้งป่าเลยจริง มันคือวิธีของเขาเราเข้าใจเนาะคนอีสานน่ะเขาแล้งเขาไอ้นี่กว่าเรานะ แต่เขาไม่เผาป่านะที่บ้านเราอุดมสมบูรณ์มีอะไรทุกอย่างเลยแต่เผาแต่คนอีสานไม่เผานะ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างทีนี้ก็ทำวิจัยเราก็โลกสวยโอ้ยเราทำวิจัยภาพที่เห็นเนี่ย20 กว่าปีแล้วเท่านั้นเลยเนี่ยใส่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้โตดีรอดตายตอนนั้นอาจารย์ก็ทดลองปรากฏว่าสิ่งที่อาจารย์ได้คืออาจารย์ได้ว่าไอ้ตัวเนี้ย เห็ดถอบเพาะหมดนี้ได้ พอเพาะวันนี้ได้อาจารย์ก็ดีใจเพราะว่าอย่างนี้เราก็ขยายเมื่อไหร่เราจะใส่ก็ได้ใส่ฤดูไหนก็ได้ใส่หน้าไหนก็ได้ข้อดีของอันนี้คือจะใส่ตอนไหนก็ได้เลือกออกไหมแต่ข้อเสียของอันนี้คือเฉพาะหน้าเห็ดอะ ถูกไหมไม่งั้นต้องเก็บแห้งอย่างที่อาจารย์บอกแหละแต่อันนี้อาจารย์จะทำเมื่อไหร่ก็ได้แล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้สปอร์ นะวิธีนี้เสร็จอาจารย์รู้แค่ตรงนี้แต่ในขณะที่ทำการทดลองเนี่ยมันก็เนี่ยอาจารย์ก็ใส่แล้วเห็นไหมเห็นเห็ดเครื่องเห็นอันนี้ เป็นงานวิจัยของอาจารย์อาจารย์ปลูกเป็นร้อยๆต้นเลยแล้วก็ใส่ตอนนั้นปลูกยางนาเนาะอาจารย์ทดลองใช้ยางนาเพราะยางนาโตเร็วมันเห็นผลเร็วอาจารย์ก็จะใช้ยางนาแล้วอาจารย์ก็ใส่เชื้อเห็ดถอบลงไป ตอนนั้นต้นยางอายุ8 เดือนประมาณเดือนเมษาแหละปลูกที่กรุงเทพใส่ในถุงดำแต่อาจารย์เวลาอาจารย์ปลูกเนี่ยอาจารย์จะควบคุมไม่ให้มีดินเนาะอาจารย์จะปลูกในพวก vermiculite perlite นะและใส่เชื้อเห็ดลงไป ปรากฏว่าดินรดน้ำอยู่มันอะไรวะ เห็ดออกดอกค่ะอยู่ในถุง มันอยู่ในถุงดอกมันเล็กๆไม่ใหญ่หรอกค่ะอันนี้ไม่แปลกเพราะอะไรต้นกล้ามันสร้างน้ำตาลได้มากหรือน้อยคะน้อยมันเลยส่งไปที่รากได้น้อยดอกเห็ดก็จะเกิดขึ้นดอกเล็กๆนึกออกไหมคะถ้าต้นไม้ใหญ่มันสร้างน้ำตาลได้เยอะส่งไปใต้ดินได้เยอะดอกเห็ดจะได้รับเต็มที่ค่ะเข้าใจยังอันนี้เห็นแล้วนะ อาจารย์เห็นอันนี้อาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าเออว่ะยังไงก็ต้องมีเห็ดแต่ขอโทษทำเป็นร้อยได้มาถุงเดียว ได้มาถุงเดียวเราก็ดีใจแล้วนะแต่ว่าเราก็ดีใจแล้วว่าถ้าฉันใส่เชื้อเห็ดยังไงมันก็ต้องได้เห็ดแต่จะได้เมื่อไหร่ได้เท่าไหร่อย่างไรยังไม่รู้นึกออกไหมนั่นคือสิ่งที่ต้องศึกษาต่อเสร็จแล้วเอาล่ะเริ่มบอกชาวบ้านละชาวบ้านบอกชาวบ้านเมืองน่าน ปลูกป่ากันเถอะค่ะเนี่ยนะคะบนดอยนะคะอย่าปลูกเลยข้าวโพดถัดมาเนี่ยนะมันจะไม่ดียังไงแหมพูดสิ่งแวดล้อมเต็มที่เลย ชาวบ้านถามว่าปลูกป่าแล้วจะได้อะไรกิน อึ้งกลับมาเลยค่ะ ชาวบ้านถามไม่ผิดนะคะ ความจริงนะคะเพราะปลูกป่าปลูกอีเนี่ยจะกินอะไรอ่ะ ถูกไหมดีไม่ดีปลูกไปปลูกมาเป็นป่ากรมป่าไม้ขีดเส้นบอกพื้นที่ป่าเอาพื้นที่คืน ชาวบ้านไม่เอาด้วย ไม่ง่าย ไอ้โลกสวยของอาจารย์กลับไปกลับกรุงเทพเลยค่ะไปตั้งสติใหม่ค่ะ ไปตั้งสติใหม่เพราะคำถามของชาวบ้านมันคือคำถามที่สะท้อนความเป็นจริงปลูกป่าแล้วจะได้อะไรปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างก็ยังไม่เห็นสักอย่าง นึกออกปะก็ยังไม่เห็นสักอย่างกว่าจะเห็นอย่างนั้นคือต้องตัดต้นไม้อะค่ะนั่นแหละเห็นแน่หนึ่งอย่างคือขายหน่อไม้นึกออกไหมแต่ตอนเนี้ยประโยชน์3อย่าง4อย่างยังไม่เห็นเลย กลับไปคิดใหม่ เราบอกไม่ใช่เล่นนะทำไงดีวะเราก็โลกสวยเรามีเงินเดือนอะเราไม่เดือดร้อนชาวบ้านอะปลูกข้าวโพดต้องเลี้ยง ครอบครัวเขาทั้งปีและหันมาปลูกป่าเนี่ยมันเลี้ยงอะไรล่ะทีนี้ ถูกไหมเขาบอกเหมือนกันอาจารย์ไปอบรมที่แม่สอนห้องสอนอาจารย์ มะเร็งอะไม่กลัวหรอกเราบอกไม่กลัวเหรอ PM 2.5 เนาะมะเร็งปอดมะเร็งอะไม่กลัวกลัวว่าพรุ่งนี้ไม่มีกิน จริงของเขาอีกวะ เห็นไหม นี่คือคำถามที่เป็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กลับไปคิดใหม่เอาไงดีวะอ๋อก็นึกได้ไอเห็ดเผาะอะแล้วมันก็ให้เห็นว่ามีดอกรู้ละเอาต้นไม้เก็บเปลี่ยนใหม่ไปบอกชาวบ้านใหม่ อยากได้เห็ดเถาะไหมคะ ชาวบ้านบอก เริ่มอยากได้ทุกคนอยากได้เห็ดเถาะเพราะเห็ดเถาะอร่อยเห็ดเถาะแพง ต้องหาในป่าหายาก อยากได้ไหมคะอยากได้ไหมคะ เหมือนไปขายเซลล์ขายของเลยค่ะงานกาชาดจังหวัดน่านนะอาจารย์ไปหมดละ เอาไหมคะเขาไปในนามจุฬาเนาะแต่ไอ้นี่ชาวบ้านตอบกลับมาว่าชาวบ้านเริ่มเอะใจละเริ่มแบบลังเลละนี่น่าสนเว้ยเห็ดเถาะเพราะไงอาจารย์ มันต้องปลูกไม้วงยางนะคะอย่างนี้งี้ฟังอย่างดีเลยอาจารย์ครับพอดีผมปลูกยางพาราค่ะเพราะตอนนั้นยางพารากำลังเข้าถ้าย้อนไป20 ปีใช่ไหมเขาจะให้เราปลูกยางพารากันปลูกยางพาราได้ไหมเราก็ตอบว่าไม่ได้ค่ะต้องเป็นไม้วงนี้ก็สองจิตสองใจชาวบ้านสองจิตสองใจอยู่เพราะเราบอกว่าไม่ต้องปลูกทั้งป่าหมดแล้วค่ะมันไม่จำเป็นว่าต้องปลูกไอ้นี่หนึ่งต้นก็มีเห็ดค่ะสองต้นชาวบ้านก็เริ่ม ถ้าต้นสองต้นไม่ได้เป็นทั้งป่าแบบนั้นเขาก็อย่างนั้น เราต้องเอาความเป็นโลกสวยเก็บในใจกุศโลบายล่อด้วยนี่ค่ะ เพราะเรารู้เลยว่าถ้าไม่มีป่าต้นนี้ก็ไม่มีทางได้เห็ดเพราะฉะนั้นชาวบ้านอยากได้เห็ดมันจะได้ไอ้นี่มาด้วยของแถมแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไอ้นี่ต้องเก็บซ่อนเอาไอ้นี่เข้ามากุศโลบายเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเริ่มสนใจ ประเด็นไม่จบอาจารย์กี่ปีได้กินเห็ด แน่ เว้ยทำไงวะไอเราก็8 เดือน8 เดือนปลูก100 ต้นแม่งออกมา1 ต้นแล้วชาวบ้านเวลาเขาไปปลูกเนี่ยแล้วมันต้องปลูกจากสภาพแวดล้อมด้วยมันกี่ปีวะจะได้กินเห็ดถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำคือก็ไปคุยเอาไว้ว่าต้องทดลองคือนักวิจัยต้องทดลองก่อน เอาทดลองจุฬาอีกเหมือนกันอาจารย์มีที่ไอ้พวกบุกเบิกส่งอาจารย์จิตตาไปทุกทีไอ้ลำบากลำบากพอก็สร้างตึกเรียบร้อยแล้วอาจารย์จิตตาออกห่างเลยต้องมาอยู่กับชาวบ้านแล้วเนาะก็บอกว่ามีที่ที่สระบุรี แก่งคอยสระบุรี สระบุรีก็แรงๆเนาะแล้วเขาก็ให้ที่อาจารย์แบบนี้ค่ะ อาจารย์จะปลูกอะไรอาจารย์ทำเลยค่ะไม่มีใครมาเหมือนอาจารย์แล้วค่ะเพราะว่าให้อาจารย์จากกรุงเทพขึ้นไปน่านน่ะน้อยคนจะมาไม่มาค่ะเขาอยู่สบายดีกว่ามีอาจารย์จิตตาแหละมาเพื่อเงินเขาก็ให้เงินนี่เราก็มานะ อาจารย์ก็เอาเนี่ยเอาต้นไม้จากที่น่านค่ะเพราะตอนนั้นโครงการวิจัยอยู่น่านเนาะเราก็ทำเป็นนัสเซอรี่ไม้วงยางและใส่เชื้อเห็ดอาจารย์ก็ใส่เลยต้นนี้เห็ดทองต้นนี้เห็ดตะไคร้ต้นนี้อะไรก็ใส่ไว้นะย้ายมาเลยค่ะขนจากจังหวัดน่านมาไว้สระบุรีปลูกป้าอยู่คนเดียวนะปลูกนะปลูกไม่ไปปลูกและใส่ปลูกตอนนั้นใส่เชื้อใส่แค่ตอนครั้งแรกไม่ได้ใส่เพิ่มนะมันมีติดเพราะว่าในนั้นมันเป็นป่าในเนอร์เซอรี่มันเป็นป่าธรรมชาติอยู่แล้วมันก็จะมีติดธรรมชาติมาด้วยนะ ปรากฏว่าอาจารย์ก็คอยถ่ายรูปไว้ปีนี้เป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงพอปีที่4ค่ะ คนตัดหญ้า ส่งภาพมาอาจารย์เห็ดอะไรอาจารย์รู้เลยนี่มีไมคอไรซาเรียกว่าเห็ดน้ำหมาก ที่นี่เรียกอะไรเห็ดแดงป่ะ ตัวนี้จะมาก่อนเลยถ้าใครปลูกยาง นะใครปลูกยางนาตัวนี้จะมาก่อนเลย ให้สังเกต
มันมาแค่ดอกสองดอกอะอาจารย์
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยมันบอกแล้วว่ามีแล้วแต่มีข้อดีคือเราสามารถที่จะไปใส่เพิ่มได้นะคะอ่ะ ปี58แต่ตอนนั้นน่ะมันปลายฤดูแล้วอาจารย์เดินเข้าไปสำรวจไม่ทันว่ามีเหตุอะไรก็ไปรอปี59เพราะอาจารย์รู้แล้วว่ามาแล้วแน่ๆ4 ปีซึ่ง ในตำราในงานวิจัยของทัฟเฟิลที่เขาปลูกต้นโอ๊กเป็นสวนโอ๊กเขาใช้เวลา4 ปีได้เห็ดทัฟเฟิล ตัวนี้4 ปีได้เห็ดน้ำหมาก ตรงตามตำราเป๊ะเลย ตรงเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นใครที่เผยใจว่า3 ปียังไม่ได้ยังปีหน้าค่ะปีหน้าค่ะเตรียมตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ไปสำรวจต่อปี59มันไม่ได้เจอแต่เห็ดน้ำหมากค่ะมันเจอเห็ดอื่นอีกเยอะแยะที่เป็นไมคอไรซา นี่ค่ะเจอเห็ดถอบค่ะ ก็เห็นอยู่พื้นที่โล่งๆมีเห็ดถอบเหรอที่อาจารย์ไปปลูกอ่ะ
มันที่ใส่เชื้อไปแล้วมันที่มันไม่ออกมันเกี่ยวกับดินหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่เกี่ยว กับดินมันเกี่ยวกับอายุเชื้อ หรือมีน้อยยังเพิ่มจำนวนไม่พอนึกออกไหมคะโดยธรรมชาติจะมีเชื้อเห็ดอยู่แล้วแต่เห็ดอะไรไม่รู้และกว่ามันจะเข้า เพิ่มจำนวนมันใช้เวลาแต่ถ้าเราเพิ่มให้ มันจะเร็วขึ้น นึกออกไหมในหลักการใส่มากเท่าไหร่ยิ่งดี เข้าใจยังอ่ะต่อนะ อาจารย์ได้เห็ดตัวนี้เยอะจริงๆคือเห็ดน้ำหมาก มันกินได้นะผัดอร่อยแต่น้ำมันหอยอร่อยกินได้อาจารย์เจอเห็ดถอบค่ะนะตอนนี้มันหกไปแล้วเป็นป่าหมดแล้วค่ะเนาะแต่อาจารย์ไม่ได้ไปจัดการอะไรตอนนี้อาจารย์กำลังทดลองทำเห็ดเผาะนอกฤดูอยู่คือกำลังจัดการเพราะว่าบางพื้นที่มันไม่เกิดเห็ดถอบเลยเพราะว่าอันนี้ต้องบอกนะการจะเกิดดอกเห็ดเขาชอบแสงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกยางนาแล้วมันครึ้มมันมืดสิ่งที่อาจารย์ต้องบอกเลยให้ไปลิดกิ่ง เข้าใจไหมคะลิดกิ่งเพื่อให้แสงลงดีไม่ดีนะแค่ลิดกิ่งอ่ะเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์อาจจะออกก็ได้เพราะตอนนี้เรายังมีฝนอยู่ เข้าใจไหมสภาพแวดล้อมก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดดอกเห็ด มันต้องมีแสงมีแสงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันต้องการแสงแบบนั้นนะมัน ในภาพทางอ้อมคือต้องการอุณหภูมิที่เหมือนให้มันสวิงอ่ะ พอมันสวิงเนี่ยมันจะตกใจ เหมือนว่าฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วฉันต้อง แพร่พันธุ์นึกออกไหมนั่นคือเราต้องเปลี่ยนสวิงให้มันทำไมเวลาแล้งปึ้งมาเจอฝนปั้ง รีบออกและเห็ดที่จะออกก่อนคือเห็ดถอบค่ะ แล้วพอฝนมากขึ้นมากขึ้นจะเป็นเห็ดรังโงกเห็ดรังไก่เห็ดอะไรพวกนี้จะออกตามมาเข้าใจไหมมันเป็นซีรีส์ของมันเพราะความต้องการความชื้นและอุณหภูมิไม่เหมือนกัน ทำไมเห็ดบางตัวต้องไว้ที่เย็นถึงจะออกดอกทำไมเห็ดบางตัวต้องร้อนถึงจะออกดอกดี ใช่ไหมอย่างเห็ดฟางอ่ะเพาะหน้าร้อนออกดอกดีดีแต่พอเพาะหน้าหนาวไม่ออกเลย เห็นไหมมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจธรรมชาติมันมาเป็น เรียงลำดับอยู่แล้วว่าเห็ดอะไรจะออก พวกเราก็รู้ฝนตกหนักๆเห็ดละโงกมาเห็ดนู่นมาสุดท้ายจะตกด้วยเห็ดโคน ก่อนที่จะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวเห็ดลมมาเห็ดลมจะขึ้นที่ต่อไม้นะ เพราะมันไม่เหมือนกัน นะอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์ให้เห็นอาจารย์ทำสำเร็จแล้วว่าเกิดเห็ดแน่นอนใส่ไปเถอะยังไงต้องเกิดแน่อาจารย์ถึงรับทุนวิจัยณตอนนั้น ออกมาอบรมชาวบ้านชาวบ้านที่อาจารย์อบรมก่อนคือ ชาวบ้านอีสาน ทุกครั้งที่อาจารย์ไปอบรมที่อีสานเหมือนกับพวกเราเลยขอ50มาเกือบ100คนอีสาน